สวัสดีค่ะ พามาดูวิธีการล้างรถที่สวีเดนอีกแบบหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นการ ล้างรถด้วยตัวเองค่ะ เขาใช้ชื่อว่า อ่า Snap Tvätt นะคะ Snap แปลว่าทำอะไรแบบเร็วๆนะคะ ก็คือเป็นการล้างล้างรถด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะ ก็จะมีการแบบ จ่ายเงินค่าล้างนะคะ มีตู้หยอด ตู้หยอดเหรียญตรง เอ้ยไม่ใช่หยอดเหรียญ ตู้หยอดบัตรตรงนู้นนะคะ ที่เห็นตรงปลายนิ้วนะคะ แล้วก็เข้าไปล้างรถด้วยตัวเองค่ะ มันจะมีสาย สายฉีดนะคะ เป็นฉีดน้ำกับฉีด สบู่นะคะ ส่วนเราอยากจะมี สเปรย์ที่เอาไว้ล้างล้อโดยเฉพาะเราก็จะต้องพกมาเองค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่ของคุณสามีนะคะ วันไม่เคยทำค่ะ เราก็มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศแล้วก็แอบดูเขานะคะ ตู้แบบนี้เรียกว่า Snap Tvätt นะคะ Snap แปลว่าเร็วค่ะ Tvätt แปลว่าล้างทำความสะอาดอุปกรณ์นะคะ ซึ่งมันจะใช้คนละอย่างกับการล้างทำความสะอาดอย่างอื่นนะคะ อันนี้ใช้เฉพาะอุปกรณ์เราจะใช้คำว่า tvätt ค่ะ นี่ก็ได้ภาษาสวีเดนไปด้วยสองคำนะคะ แล้วก็บรรยากาศวันนี้หนาวมาก แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการล้างรถแล้วก็ในห้องล้างรถกันนะคะ เราก็ยืนดูเขาล้างนะคะ ที่รถวันจะมีที่ฉีดสเปรย์ ล้างรถเคลือบ ล้อรถค่ะ เราก็จะฉีดไปนะคะ ถ้าเราจะล้างแบบนี้เราก็พกสเปรย์ที่มันแบบที่เราต้องการพิเศษนะคะ มาเองจ้า ก็จะมีสายฉีดน้ำแล้วก็สายฉีดฟองสบู่นะคะ สายฉีดน้ำก็จะเป็นแบบแรงอัด คือฉีด ฉีดแล้วสะอาดเลยแหละนะคะ เขาก็ ทำไป เราก็แอบดูจ้ะ ที่นี่นะคะจะไม่มี ไม้ที่มีฟองน้ำ ถ้าเป็นที่อื่นบางที่นะคะจะมีไม้ที่เป็นฟองน้ำให้เราถูรถด้วยค่ะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะคะ ก็ใช้สายฉีดเอาอย่างเดียว เวลาเราไปหยอดเงิน เราจะต้องกะปริมาณเวลาของตัวเองค่ะ ว่าเราจะล้างรถนานแค่ไหน เดี๋ยวราคาจะบอกท้ายคลิป เพราะตอนที่วันยืนถ่ายคลิปนะคะ วันก็ไม่รู้ค่ะว่า คุณสามีจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ ที่สวีเดนวันอยู่อพาร์ตเมนต์ค่ะ ที่อพาร์ตเมนต์จะไม่มีสายหรือที่ให้เราล้างรถนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวค่ะ แล้ว เอ่อ รถเพิ่งผ่านหิมะมาที่หิม เวลาหิมะตกเขาจะเอาเกลือมาโรยที่ถนนนะคะ มันก็ทำให้น้ำกระเด็นเข้ามาที่รถ แล้วก็เกาะที่ตัวรถนะคะ เราต้องล้างเพื่อที่เป็นการถนอมสีของรถ เพราะมันเป็นเกลือนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ เอ่อ เมื่อไหร่ที่ฝนตกหรือหิมะตกเราก็จะมาล้าง ล้างรถนะคะ แต่ไม่ได้บ่อยค่ะ การล้างแบบนี้ก็จะถูกกว่าการที่ไปเข้าตู้อัตโนมัติเหมือนที่วันเคยทำคลิปให้ดูนะคะ แต่บางที่ถูกกว่านี้อีกค่ะ การถูกหรือแพงมันอยู่ที่ฟองน้ำ สบู่ สายฉะ สายฉีด แล้วก็เวลานะคะ บางที่หยอดแค่ ยี่สิบ โครนประมาณ หกสิบ บาทก็ล้างรถได้เป็นชั่วโมงค่ะ แต่ตรงนี้คือเรียกว่าแพงจ้า วันก็ยืนดูเขา วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ ยืนดูเขาก็เพลินๆค่ะ จะมีห้องแบบนี้ที่ล้างรถประมาณ สาม ห้องนะคะ ตอนนี้รถต่อ เอ่อ ต่อแถวรอเข้าห้องล้างรถกันเพียบเลยค่ะ ต่อคิวไว้ประมาณ สิบ คันนะคะ แล้ววันมายืนถ่ายวิดีโอ ก็มีคนเดินมาถามวัน สองสาม คนแล้วค่ะว่าเธอรอคิวด้วยหรือเปล่า เพราะว่าวันเป็นคนแรกที่ยืนอยู่หน้าคิวนะคะ ก็เลยบอกว่าเปล่าเปล่าเปล่าถ่ายวิดีโอคุณสามีฉันล้างรถนะคะ เราก็ยืนดูเขาค่ะ ก็เพลินๆนะคะ ล้างประมาณ สิบ นาทีจ้า เสร็จแล้วจ้า อุ้ย สวยเหมือนใหม่เลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า ได้รถใหม่เอี่ยมกับ <laughs> ข้างนอกหนาวแล้วก็ลมแรงมากค่ะ เขาจะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะล้างนานแค่ไหน เราก็หยอดเงินไปเองค่ะ เมื่อกี้คุณสามีหยอดเงินไป กดการ์ดนะคะ จ่ายผ่านการ์ดไป หกสิบโครน สามหกสิบแปด เอ่อ ประมาณสองร้อยบาทค่ะ ประมาณสองร้อยบาท แล้วเหลือเงินด้วยนะคะ ซึ่งเราล้าง เอ่อ เราล้างไม่ ไม่ครบตามจำนวนที่เราจ่ายเงินค่ะ <laughs> แล้วก็เห็นอีกคันหนึ่งนะคะ วิ่งเข้าวิ่งออกมาจ่ายเงินเรื่อยๆค่ะ เรียกว่าถูกไหม ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าก็แพงอยู่ค่ะ ก็แพงอยู่ ล้างประมาณสิบนาทีค่ะ สองร้อยบาทจ้า เฮ้ย ไม่ใช่ อ๋อ ใช่ สองร้อยบาทค่ะ สิบนาทีนะคะ ล้างด้วยตัวเองค่ะ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ในการล้างรถ นี่คืออีกหนึ่งบริการในการล้างรถค่ะ แชร์ประสบการณ์จากสวีเดนนะคะ ไปซื้อไอศครีมโคนนมสดค่ะ ที่ที่เราชอบกันทั้งสองคนสามีภรรยานะคะ อันละ ห้าโครน เอ่อ อันละสามห้าสิบห้า สิบห้าบาทค่ะ <laughs> กำลังคำนวณนะคะ ห้าโครนค่ะ ที่อีเกียนะคะ เมื่อก่อนนี้พนักงานขายเขาจะเป็นคนกดให้เราหลังเคาน์เตอร์ ยุค normal new normal ค่ะ มีเครื่องกดไอศครีมโคนแบบเป็น machine ที่แรกมายืนงงตั้งนานค่ะ ยืนงงไปนับหนึ่งถึงสิบเลยว่ากดยังไง และแล้วเราก็รู้นะคะ วางกรวยไปในเครื่อง แล้วเดี๋ยว เครื่องมันจะทำงานของมันอัตโนมัติค่ะ เวลาเราไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ เขาจะให้เหรียญมาสำหรับมาหยอดค่ะ แล้วก็หยิบกรวยขนมปังด้วยตัวเอง คือพนักงานจะไม่หยิบจับอะไรให้เราเลยนะคะ เป็น New Normal ของสวีเดนจ้า นี่แล้วเดี๋ยวเครื่องมันจะทำงานเองนะคะ มันหยอดไม่เต็มกรวย แต่ก็สะอาดปลอดภัยดีค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวรอบหน้าต้องเบิ้ลสองแล้วจ้า นี่ค่ะ ไอศครีมนมสดที่อีเกียนะคะ ประเทศไทยก็น่าจะมีจ้า อันนี้เรียกว่า ไอติมในยุคโควิดค่ะ ไอศครีมโคนในยุคโควิดนะคะ ต้องแบบว่าหยอดใส่เครื่อง <laughs> โอ้ย อย่างนี้ก็มีด้วย แชร์ให้ดูจ้า ไอศครีมโคนพร้อมกับเครื่องหยอดเหรียญอัตโนมัติได้ไอศครีมโคนแบบว่าปลอดภัยไม่ผ่านมือใครเลยจ้า นี่นะคะ ชิมกันได้จ้า ที่นี่อีเกียค่ะ นี่นะคะ ไอศครีมโคนจากเครื่องหยอด เจาะเครื่องหยอดเหรียญอัตโนมัติจ้า วันนี้แชร์ให้เห็นเทคโนโลยีในประเทศสวีเดนในยุค New Normal ยุคโควิดยุคนี้นะคะ ทั้งเครื่องล้างรถเองซึ่งมีหลายแบบค่ะ เดี๋ยววันจะทยอยทำคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็มาเจอที่กดไอศครีมโคนด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่พี่ๆน้องๆให้กับมาดามบ้านนาสวีเดนด้วยดีเสมอมานะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ดูคลิปย้อนหลังด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ